ถอยไป ที่นี่มันอันตรายมาก สวัสดี สวัสดีตอนเช้า
Ouch!
ฉันไปนะ นี่คืออะไร ว้าว เยี่ยมมาก
Hmm. Hmm. Oh?
ว้าว มันดูสวยมาก
Hey!
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
Okay.
ฉันกำลังมา อ่ะ อยู่นี่เอง
Yes. Wow.
ว้าว รถคันนี้สวยมาก สุดยอด ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ว้าว คุณเยี่ยมมาก ขอแสดงความยินดี นี่นี่ ตามฉันมา เราเริ่มกันเลย ว้าว ชอบจริงๆ ระวังด้วย ขอบคุณสำหรับคำเตือน โอเค ฉันพร้อมแล้ว ขอให้โชคดี ไม่ดีแล้ว หลีกไป หลีกไป